ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายเหมียวแปดแปดแปดเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องให้กับผาบะเลนเก็บอันงานเลี้ยงของลาสนีพูด <laughs> ไปพาไปงานทางงานพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับก็พกทุนมาที่สองหมื่นนะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะครับผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายเหมียวแปดแปดแปดนะครับค่ายนี้ก็ระบบการเงินโอเคเลยนะครับอ่ะมีท่านผู้ชมแนะนำเกมเข้ามานะครับผมบอกว่าเกมอันนี้แหละครับผมนะให้เบียดเอาเองนะครับบ่ต้องซื้อโบนัสว่าสัตว์ตามสูตรเพื่อนนะ อ่ะที่เบ็ดสองร้อยนะถือบัวไป เพื่อนบอกให้เบียดเอาเองนี่ครับ อ่าเคหนึ่งเคหนึ่งสวยงามไว้แตกไว้แตกเจ็ด ไว้แตกสามเอ้ยไว้แตกหกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มจอเต็มจอเต็มจอ เต็มกันสิครับโอ้เสียดายบ่มีตัวคุณเรียบร้อยครับผมมันจะเหลือมียังกันนะ แตกเสยเต็มจอ เอาบางทีก็จุ๊บเปื้อเนียนๆเลยพี่น้องเอ้ย เอามาดีแล้วครับผม นี่แหละครับผมเกมสล็อตนะครับบางทีนะครับมันก็แบบเหลือจะเชื่อนะครับบางทีมันก็ได้หลายร้อยเท่าพี่น้อง อันนี้ก็ปั่นสล็อตเลี้ยงหอยนะครับผมนะ ว่าวซื้อๆว่าวแบบว่าอายแล้วครับพี่น้อง ถ้าชีวิตผมขาดหอยไปคงไม่มีความสุขแน่ๆเลยนะครับ โอ้เบ็ดเอาเองมันบ่มีเอาแตกพี่น้องแตกยังวะ โอ้ห้าพันพี่น้องเอาได้อยู่ด้วยนะห้าพัน แตกยังวะ ใส่โบนัสเดี๋ยวนี้ เฮ้ยแต่ว่าแตกตูมใหญ่มันได้การอยู่ด้วยล่ะครับผม ฟุกเสย คำว่าเหลือจะเชื่อของหลวงปู่โดเรมอนผมไม่ได้ใช้โดนเตือบแล้วนะครับ เรียกว่ามิสซีรีส์นะครับ เฮ้ย เขาบอกว่ามันปรับ bet ได้ได้ด้วยนะครับผมตรงไหนวะตรงนี้นะครับอ๋อกดตรงนี้พี่น้องกดตรง bet สองร้อยเนี่ยมันจะเปลี่ยน bet เป็นสองร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบได้พร้อมนะครับผมนะอ่ะผมรู้แล้วบาทที่นี่เอา bet สองร้อยสี่สิบ คอยรู้แล้วบาทนี่ โอ้ยพี่น้อง คอยเรียน pg มาตั้งโดนคอยบ่รู้ด้วย ตัวทีนะครับผมนะ ขอบคุณที่บอกนะครับอืม ขอบใจแห้งไหล ที่บอกผม ปึกมาตั้งดวนมันก็ว่าอยู่เอ้า pg มันมี bet นี่ติวะมันมีนะครับผมนะ ก็คือกดตรงนี้เลยนะครับตรงไอ้สองร้อยสี่สิบกดตรง bet เลยนะครับมันจะเป็น bet bet ย่อยด้วยนะครับผมนะ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ <laughs> ผมก็ปึกอยู่ตั้งโดนละอืม คนบลูก็บลูนะครับบ่แม่นบ่ผิดนะครับบลูนะครับ เออพี่ดอกเลย บ่มาเลยนะครับมา ขยับสักหน่อยแล้วกันนะครับ bet สองร้อยแปดสิบแล้วกันเนาะ จะไป bet สามร้อยแล้วนี่ ค่อยๆไล่เอาเรียบร้อยครับผมเข้าโบนัสเสยนะครับ เอาได้มาสิบ spin เอาละนะครับผมบาทที่นี่เอาละนะครับผมนะ เรียบร้อย เอาแล้วไง มีตัวคูณนะอย่าเฮ็ดไปเล่นไปนะมีตัวคูณนะบาทนี้นะ ถ้าเต็มจอแบบว่างหันนี่รู้เรื่องนะครับผม แตกลั่นบ้านนะครับแตกสะเทียนพูดละ สะเทียนบ้านพูดละมันแตกธรรมดาเลยเพื่อนแตกสะเทียนบ้านสะเทียนเมียงพูดละ เฮ้ย โอ้ แตกหลายก็นี่ก็ได้หรอกนะครับ แตกกี่ทีหลายตัว แพ้ อืม เกมนี้ก็ไม่ได้ว่าวหวดก็ไม่ได้ไม่ได้โดดแล้วนะครับผมนะเกมย่อยๆนะครับผมคุณย่อยๆปักเข้าไปนะครับ โอ้ รางวัลเง่บ่มาเลยพี่น้องเลย แต่ว่าทุนสองหมื่นเขาได้สี่หมื่นอยู่ได้ตอนนี้ถือว่าได้การอยู่ครับผม ไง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 เป๊ะ โอ้บ่มีคุณบ่มีอย่าง ตอนน้องตอนอย่างเลยนะครับ บังเต็มจอแหม โอ้บ่แตกพี่น้อง แตกขี้ไล่เถอะวะ พี่เบ็ดสองร้อยแปดสิบบนเนี่ยแตกขี้ไล่เถอะวะ โอ้ รางวัลใหญ่บ่มาเลยนะครับผมนะ เบ็ดสองร้อยแปดสิบนี่ครับ จบไปที่แปดพันโอ้ขี้ไล่พี่น้อง ไปต่อไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตึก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  ตุ๊บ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 เอาเรียบร้อยครับผมโบนัสอีกรอบพี่น้องเอา บทจะมาก็มาง่ายๆนะครับผมบอกแล้วนะครับเดือนธันวานี่เป็นเดือนที่แบบ สล็อตมาดีผมน้อง เสียรวดแน่นะครับผมเสียปรมาจารย์หรือเปล่าไงเนี่ยประจม <laughs> ปรมาจารย์เรื่องหอย <laughs> คิวหนึ่ง ขอคิวหนึ่งได้ไหมเอ่ยคิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่งโอ้ย คิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่ง คิวหนึ่งโอ้ได้เออยู่เอาหุ่นยังไหลอยู่ครับผมคิวหนึ่ง คิวคิวสวยงามมาเอาละครับผมบาททีนี้นะครับวายแตกสองดอกนี่เนียนแบบนี้มันจะเหลือมีอย่างก็ไปก็สิครับผมแตกแล้วครับไปแล้วปักเข้าไปไหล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 ปักเข้าไปเจสวยงามมาอีกดอกนึงครับไปก็สิครับผมอุ้ยวายแตกสามมีต่อมีเตียนอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ไปก็สิครับผมเรียบร้อยครับผมมันจะเหลือมีอย่าง ยื้อนี่เขาจะเกิดว่าแตกพี่น้อง เอาบางทีก็จุ๊บเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับ แตกมาสมเบฟสองร้อยแปดสิบได้ไหม โอ้ผมก็เพิ่งจะรู้นะครับว่ามันปรับบิดย่อยตรงนี้นี่เองนะครับค่ายพีจี เรียนมาต้องด่วนบ่หูอีหลีเลยเนี่ย นี่ท่านผู้ชมเนี่ยบอก จะถึงหูเนี่ยนะ โอ้ได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ยแตกอยู่ครับผมแตกหลายก็เบ็ด หนึ่งพันอีกนี่ดิเบ็ดหนึ่งพันบ่แตกซ้ำนี่ดอก เฮงเบ็ดสูงเฮงบ่แตก โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันผู้สาวญี่ปุ่นนะครับก็พกทุนมาที่สองหมื่นนะครับแตกแสนหวานเจี๊ยบเลยนะครับไปผู้ใดอยากลองเบิ้งนะครับสำหรับค่ายเหมียวแปดแปดแปดนะครับก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับไปหาเล่นแนวใหม่ใหญ่ๆครับผมป๊อปไปขโมย